สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนในหน่วยของผักผลไม้แสนอร่อยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของผลไม้แสนอร่อยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูแอนมีเพลงมาฝากเด็กๆ เหมือนเดิมนะคะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำหนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์ พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำหนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักชื่อของผลไม้อะไรกันบ้างคะ ผลไม้มีอยู่หลากหลายชนิดกันเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแอนจะพาเด็กๆ ไปรู้จักชื่อของผลไม้กัน เริ่มจากชนิดแรกเลยดีกว่านะคะ ส้ม เด็กๆพูดตามครูแอนนะคะ ส้ม เปลือกของส้มจะมีสีส้มนะคะเด็กๆ ต่อไปชนิดที่ 2 กล้วย เด็กๆพูดตามครูแอนนะคะ กล้วย เปลือกของกล้วยจะมีสีเหลืองนะคะเด็กๆ ต่อไปชนิดที่ 3 สตรอเบอรี่ เด็กๆพูดตามครูแอนนะคะ สตรอเบอรี่ ผิวของสตรอเบอรี่จะเป็นสีแดงนะคะเด็กๆ ต่อไปชนิดที่ 4 มังคุด เด็กๆพูดตามครูแอนนะคะ มังคุด เปลือกของมังคุดจะมีสีม่วงนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นดูคลิปคุณครูบ่อยๆ แล้วเอาไปทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูแอนมีแบบฝึกหัดมาฝากให้เด็กๆไปทำอยู่ 2 แบบฝึกหัดด้วยกัน แบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ผลไม้กับสีที่คุณครูกำหนดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีผลไม้ตามแบบที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกัน คุณครูขอฝากให้เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย